สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอ Toyota Vigo นะคะ Vigo ปี ศูนย์หก เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ เครื่องดีไม่เขกไม่พ่น เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นค่ะ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส มีแอร์แบ็กนะคะ คัสซีสวยตลอดเส้นค่ะ ไม่มีดามนะคะ รอนกระบะสวยๆ เดิมๆ ตัวรถทั้งคันเดิมบางไม่มีผุค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สภาพพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ สีสันรอบคันไม่น่าเกลียดค่ะทุกท่าน เอกสารมีครบ ภาษีปี หกเจ็ด รถอยู่ในอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์หรือ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดนะคะ รวมถึงข้อมูลรถยนต์ ช่องทางการติดต่อและพิกัดดูรถนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ